เด้อพี่น้อง ปลาปิ้งปลาปลาเผาพี่น้องคุณน่ะ แซ่บๆนำกันอีกเด้อฮ้อนๆเลยพี่น้อง เกิดจะกินเกิดจะกินจ้า คุณน่ะปลา ผักเข้ากันหลายๆเลยพี่น้อง ผักของเรา อันนี้เข้ากันดีๆเลยพี่น้อง ชะพูชะพู กินนำกันเด้อทุกคน ชอบผักชะพู เสียงดังเลยเด้อเครื่องซักผ้าปึ๊บปึ๊บตึ๊บตึ๊บพี่น้อง ทำโตโต้ ไปกินตับตับแบบทั่วกันพี่น้อง
พวกผู้ใหญ่ยกเต็นท์
ถึงว่าพี่น้อง
ยกเต็นท์
ค่ะ
เล็กน้อยครับ
ทำเองแหละ ปลานิลตัวโตๆ แต่ว่าไปทักแม่ค้าคิดว่าผัวเมียกันที่ไหนได้พี่น้องกัน <laughs> แต่อยากหัวแล้วพี่น้องเอ้ย มันๆพี่น้อง ผักหลายๆใส่กัน มันสิแซ่บ กินนี่จากพ่อบ้านเด้อ ซักผ้าพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนเลยปลา ไปมักกินแน่เนาะ เผาปลาเนี่ย ปลานิล ใส่ซีฟู้ด แต่ก็ยำยังบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เสียวฟัน มาเรียกทุกคน ผู้ใดมักผักผู้ใดก็นำเลยพี่น้องเนาะ ผักนี่ เพื่อนเก็บมาฝาก มามาทุกคนมามา กินนำกันจ้า มาเด้อพ่อบ้าน กินก่อนได้นี่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ